เช้าที่สดใสวันที่หนึ่งวันนี้โอ้โหผมกลับมาเล่น King Legacy อีกแล้วฮะจอนเด้ วันนี้เราจะมาล่าเคียวกับเจ้าทะเลกันหน่อยละกันถึงผมจะไม่อยากล่าไม่อยากจะเห็นหน้ามันสักเท่าไหร่ต่อเป็ดอะไรบ้านรวยสักขนาดนี้เสกเลยละกันนะนี่ไม่รู้เซิร์ฟใครด้วยนะเนี่ยช่างแม่งมันเรารวยพอไงให้คนมาลุมตีเอาละกันไปเสกเลย let's go FC จอนดี้ใน King Legacy นั้นมีเยอะเหลือเกินบอกแล้วจอนดี้มันราชาโจรสลัดแห่ง map นี้ <laughs> โคตรตึงจอนดี้ไม่รอช้ายกล้อโชว์ไปหนึ่งทีฮะกับเรือลำนี้เป็นไงล่ะเท่หรือเปล่าพี่ <laughs> ของจริงอะบอกเลย ย <laughs> กล้อโชว์เจ้าทะเลวันนี้ไม่รู้คิดอะไรฮะ บอกดีว่าอยากเสกให้ทุกคนมาตีกันตัวเดียวเฟี้ยวๆมาจัดเลยและการตัวสีเขียวได้ด้วยเนี่ยเหมือนเจ้าของเกมเลยเนี่ยสเต็ปลากหัวคมๆด้วยผลน้ำแข็งก็ยังมีเหมือนเดิมฮะบอกเลยว่าตัวตึง <laughs> ลากไปเลยด้วยดาบแห่งนี้ขอเถอะนะเคียวแต่รอบนี้นะฉันไหว้ละก็ลองอะไรไม่สำคัญสำคัญที่ว่าของด้านในนั้นคืออะไรต่างหากนะท่านผู้ชมมึงจำไว้คำคมจอนดี้เรียบร้อยฮะตายไป let's go กันเลยมาดูที่ว่าของด้านในนั้นคืออะไร <laughs> ไปแล้วเว้ยรอเหี้ยอะไรล่ะมาประลอประตูเปิดแยบเอาไว้ tier หนึ่งแต่เปิดมานั่นก็คือเกียวเกียว เกียวเลย ได้เคียวแล้วท่านผู้ชมกูได้เคียวแล้ว แต่แล้ววันที่จอนดี้อยากจะขึ้นเป็นราชาโจรสลัดก็มาถึงฮะไอเทมทุกชิ้นในเกมจอนดี้มีครบแล้วมีเคียวแล้วโอ้ยโคตรเท่นี่กูใส่มงกุฎด้วยเป็นไงพวกมึงเท่หรือเปล่าเนี่ยมาลองดู skill ของมันเด้มันจะเก่งเก่งเก่งหรือเปล่าขอทดสอบท่าฟันหน่อยละกันโอ้เครือบอากีโคตรเท่น้ำตาจะไหลดูท่าฟันหน่อยละกันโอ้มันตึงอะไรกันนี้นี่แหละอาวุธของบุรุษใจเกเรที่แท้จริงแล้วก็สามารถ warp ได้แล้วก็หมุนเกลียวได้ด้วยเว้ย ต้องไปขอบคุณคนที่อยู่โลกหนึ่งวันนี้คือวันที่จอนดี้มีความสุขที่สุดในโลกสุ่มผลให้คนแถวนี้ละกันเราเป็นคนใจดีอยู่แล้วใจบุญนี่แหละฮะทุกคนมึงต้องใจดีเหมือนจอนดี้ไงมึงถึงจะได้เคียว แม่งได้แต่อะไรก็ไม่รู้เอาเลยครับทุกคนครับนี่ผลปีศาจฟรีครับผมให้เอาไปเลยผมให้ทุกผลเลยผลยงผลยางผลเทพเจ้าเลยนะน้องๆไม่เอาเลยนะผลระดับเทพเอาไปเลยไอ้สมุกเกิดเพื่อนรักมึงจำกูได้ปะเนี่ยตอนนี้กูมีเคียวแล้วนะเว้ยเพื่อนนี่กูฆ่าทิ้งแม่งเลยสวัสดีครับสุดสวยตายซะทหารเรือทหารเรือกูมีเคียวแล้วทหารเรือเจอหน่อยละกันโอ้ยมีความสุขเหลือเกินมอร์แกนผมมีเคียวแล้วมอร์แกนเอาเคียวผมมาเป็นไงล่ะอิจฉาละสิขอหาแองกี้เบิร์ดเพื่อนรักหน้าหินหน่อยละกันนะเอามาโชว์มันหน่อยนี่นาย <laughs> เพื่อน love กูมีเคียวแล้วเพื่อน love อู้ดีใจด้วยนะจอนดี้ดีใจด้วย <laughs> สุดยอดเลยเพื่อน love กูได้เกียวแล้วเย้ เย้แล้วกูจะได้เลิกเล่นเกมนี้สักที และก็ตามสัญญาที่เราให้ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าถ้าผมเล่น ID จอนดี้จนถึงเลเวลตันและมีของครบทุกชิ้นเมื่อไหร่ เราจะแจกนะครับ ID ของจอนดี้กันนะฮะ พวกมึงอยากรู้หรือยังว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะ เดี๋ยวเราจะไปหาผู้โชคดีกันเลยดีกว่า พวกนายพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมกันแล้วก็3 2เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตื่นไอ้จอนดี้น้องชายตื่นเฮ้ยโอ้โหปลุกยากที่หมายเลยเกียเนี่ยอ้าวพี่เกเรซินมาปลุกผมทำไมครับเนี่ย ลุงปืนไอ้กูมาปลุกมึงเนี่ยไงมึงนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหนวะเนี่ยให้ลงไปกินข้าวไปเร็วเลยนะรีบๆด้วยนอนน้ำลายยืดเลยฝันหวานเลยสิวันเนี้ยแหมพี่ไปก่อนนะแล้วก็สุขสันต์วัน Happy Fool Day กันด้วยนะน้องนะวันโกหกแห่งชาติวันเนี้ยอ้าวเชี่ยอะไรไงเล็กกูเมื่อกี้กูฝันว่ากูได้เคียวจริงๆเลยวะเนี่ยอ้าวไอ้เหี้ยวันนี้มันวันโกหกแห่งชาตินี่หว่าชิบหายแล้วกูจะบ้าไอ้สัตว์นั่นแล้ว